ไทยด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมกะเอ้ย Extreme Gamer นะครับ วันนี้อยู่ Zombie Tsunami part ที่เท่าไหร่ไม่รู้มา ลุยกันเลย ความโหดของมันจากเกลื่อนเกลือกากคุกกี้กาก ชิไม่เอาหรอก Perfect นี่ อ้าว อู้แดกแม่งนิโก ยืนหา งับ เอ้ย ยัง เกือบ กินงับ ดับดันทุ่ม หกคนแล้ว หกคนแล้ว ขอเป็น นินจาอีกอะ ตึนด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 ึน ข้าเป็นนินจามาจากโคโนโฮะเอ้ยโคโนฮะ ผู้หญิงคนนี้ไปเอาเลย นินจา ไม่ งับ เอ้ยไม่ งับ เอ้ยลืม อ๋อ ไม่ ไม่เป็นไร เราไม่ซีรีส์ ชิวๆเย้เต็มแล้ว ได้เลย อู้อู้อู้ อู้ ว้าว อะไรไหม ไว้นะ เปิดเพลงฟังดีกว่า เกิดอะไรขึ้น อ๋อ เอ้า อะไรวะ ไม่มีใครเห็น ไม่ มือเอ้ย เสียงเพลง คลาสสิกเอก คืออะไรเบนซอมบี้ เอาไว้ทำไม เอาไว้ทำไมนะ เอ๊ะมันมีอะไรดึง ไอ้นิโก้ ยุ่งแกเฮ้ยมันคืออะไร มันคืออะไรอย่าบอกนะ มันใช่ใช่ไหม ให้สมองก็มาด้วย เธอมากี่ครั้ง มันก็ยังไม่ดีขึ้นเลย เฮ้ย perfect เอ้ยยังขอเป็นแบบดีๆโอ้โห ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอ้าบอม ตูม โอ้โดนแน่นอนน้องสาว หากจะทิ้งใครสักคน นี่10 คน โนโน หันหลังไป เยื่อใยแล้วให้โชคดี ตานี้จบก็พอนะครับ ตา ฉันแล้วหันหลังไป เป็นไงบ้างบ้านเขาเป็นไง
ก็สวยเนี่ย ก็ดูดี ภาระตะ
บ้านใครอ่ะ
บ้านเจ้าของ
UFO บ้านไหนนะ
บ้านเจ้าของลิสซิ่ง
บ้านใคร โอ้ดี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 มันเสกไหม
พื้นที่บ้านมันกว้างกว่า
เฮ้ยทำไมเรากว้างกว่า
ไม่ใช่หรอกเพราะเฮียออกแบบให้กว้างไงมันเข้าใจปะ
ร้าน
ใครนะ
ใช่เหรอ
ใช่จ้า
งับ
ทั้งตัวอาคารมันเท่ากันนะ
เออเพราะว่าเขา
อาหาร
ตัดห้องครัวแล้วบันไดเราไม่ขวางเห็นปะล่ะ ใช่ปะ
สติจิฟอร์มดี ฟอร์มดี
สีที่บอกมา
อ้าว
สีก็ถล่ม
ไปแล้วบ๊ายบาย
ไม่ใช่ ข้อดีของเขาคือการเอากระ